มุมสมมติเป็นมุมเรื่องความรักนะครับ จะเป็นมุมที่ไม่ค่อยชอบตัวเอง เพราะว่าเหมือนเป็นคนแบบหวั่นไหวง่าย แล้วก็สมมุติว่าถ้ามีแฟนหรือว่ามีคนคบอยู่แล้วเนี้ย เราจะหวั่นไหวง่าย แล้วทำให้คนที่เราคบอยู่มีผลกระทบไปด้วย คือบางทีเราแล้วเราเป็นคนตัดสินใจรวดเร็วมาก คือแบบสมมุติถ้าเราไปชอบคนอื่นนะเราแต่เราจะบอกเขาตรงๆเลยนะว่าเราไปชอบอีกคนหนึ่งแล้วก็ แต่มันก็รู้สึกไม่ดีกับตัวเองที่แบบทำไมถึงต้องเป็นคนแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ
เออเป็นคนร้ายที่รู้สึกผิด
ประมาณนั้น
เฮ้ย
จดยังจดจดแล้ว
เออเป็นตัวร้ายที่รู้สึกผิด
เออจดชื่อเพลง
เอ้ยโดนอยู่แล้วพี่
แล้วก็ ถ้าเป็นเพลง
แล้วมุมมองของความรักอ่ะ
คุยกันได้จิต
มองความรักอะครับ สิ่งที่ที่ผมเป็นเลยนะ ผมเป็นคนขี้เหงา
อ่า
คิดถึงคนง่ายบ่อยอะไรอย่างนี้แต่เป็นคนปากแข็ง
อืม
อ่
อ่า
อ่าครับ
า
อยากได้ยินอะไรแบบเนี้ยไม่อยากได้ยินไม่อยากได้ยินว่าชอบใส่กางเกงแบบไหนอ่ะเข้าใจป่ะมันไม่ได้เกิดประโยชน์กับการทำงานอ่ะ
อ่าอ่าครับ
เออ
คนปากแข็งอะไรอย่างนี้
เออ
อ่าแล้วก็สิ่งที่เกี่ยวกับความรักที่ไม่ชอบเลยคือ ไม่ชอบการที่แบบโดนแบบโดนหลอกอ่ะแบบว่าเราคบกับเขาอยู่อะไรอย่างเงี้ย แต่เขาก็เงียบเฉยไป เราก็ไม่บอกสาเหตุว่าเป็นอะไร อืม
ที่ผ่านมามีจะโดนทิ้งเงี้ยเหรอ
อืม มัน
ปรึกษาโบ๊ทใช่ไหมนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่เชิงว่าโดนทิ้งหรอกครับ
โบ๊ทไปตรงๆ
แต่แบบ เหมือนเหมือนแบบว่า เขาเขาเบื่อเราหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะ
อืม
อืม ไม่ต้องหลบไหล อ่า
โอเค
ก็เลยก็เลยไม่ชอบความรักแนวนั้น
อืมก็มีมุมดูพอเล่ามาว่าเหมือนจะส่วนตัวแล้วก็ดูเหมือนจะแมนแมนแข็งแต่ก็มีมุมอ่อนไหวนะ พี่ว่าเอามาจับจับประเด็นหน่อยได้
มันชอบชอบตรงที่ ส่วนตัวแต่เป็นคนขี้เหงา
อืม
เออมัน นึกออกว่ามันแบบเอออะไรอย่างเงี้ย
คือไม่ไม่ได้บอกให้ใครรู้ไงพี่ว่าว่าเราเหงา
ไม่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 มันเราแค่นั่งคุยของเราเองไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องก็แค่บอกมาไง
อ๋ออ๋อ อ่า